ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อี พี นี้เราขอเอาใจคนที่อยากจะมาเรียนต่อที่เยอรมัน แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนดี สมัครเรียนยังไง มหาลัยไหน เรามีคำตอบพร้อมวิธีดูคณะและการสมัครให้ทำตามกันแบบง่ายๆได้เลยค่ะ พร้อมแล้วไปลุยกันเลย
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปมหาลัยกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีเรียนตอนบ่ายสองโมงสิบห้าแต่เดี๋ยวเราต้องไปนั่งรถไฟเพื่อไปมหาลัยอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ เพราะว่ามหาลัยเราอยู่ต่างเมืองนะคะเป็นว่า ไปมหาลัยกัน ตอนนี้เราก็มารอรถไฟใต้ดินนะคะ เพื่อที่จะไปต่อรถไฟระหว่างเมืองกันค่ะ
ระหว่างรอรถไฟใต้ดินเรามาพูดถึงมหาลัยของเรากันสักหน่อยนะคะ มหาลัยของเราชื่อว่า Hochschule Ansbach ค่ะ ตั้งอยู่ที่เมืองอันสบาร์กประเทศเยอรมนี หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักว่าเมืองอันสบาร์กอยู่ตรงไหน เรามาเริ่มกันที่เมืองมิวนิกกันก่อนค่ะ อ๋อ แล้วอันสบาร์กอยู่ใกล้มิวนิกเหรอ จริงๆก็ไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าต้องนั่งรถไฟต่อจากมิวนิกอีกประมาณ สอง ชั่วโมง ถึงจะถึงอันสบาร์ก แต่ที่พูดถึงมิวนิกเนี่ยก็เพราะว่าทั้งสองเมืองนะคะ ทั้งมิวนิกแล้วก็อันสบาร์กเนี่ยเขาตั้งอยู่ในภาคใต้ของประเทศเยอรมนีเหมือนกัน อารมณ์ประมาณว่าภูเก็ตกระบี่ประมาณนี้แหละค่ะ และนี่ก็คือหน้าตามหาลัยของเราค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปขึ้นรถไฟก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าต่อกันว่าเรามาสมัครเรียนที่นี่ได้ยังไง
ตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟระหว่างเมืองแล้วนะคะ ก็ ใช้เวลาเดินทางอีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบนาทีก็จะถึงเมืองอันสบาร์กค่ะ
Einen wunderschönen guten Tag, liebe Fahrgäste. Herzlich willkommen bei GoAhead.
พูดถึงวิธีการสมัครเรียนมหาลัยที่เยอรมนีนะคะ เราเริ่มต้นโดยการเข้าไปดูคณะที่เราสนใจและคิดว่าเรามีคุณสมบัติพอที่จะเข้าเรียนได้จากเว็บไซต์ ดี เอ เอ ดี ค่ะ ง่ายๆก็เข้า Google นะคะ แล้วก็พิมพ์ ดี เอ เอ ดี เว็บไซต์ ดี เอ เอ ดี ก็จะขึ้นเป็นเว็บแรกแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเจอกับหน้าหลักของ ดี เอ เอ ดี แบบนี้นะคะ เราก็ เลื่อนลงมานะคะ แล้วก็คลิกไปที่ Study in Germany ค่ะ โอเค เสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงมานะคะ เราก็จะเจอกับ Study Program and Language Course in Germany นะคะ ก็จะมีโปรแกรมการเรียนทั้งหมด สี่ โปรแกรมแบบนี้นะคะ ซึ่งอันนี้ทุกคนก็สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดของแต่ละโปรแกรมได้ค่ะ แต่สำหรับเราเราจะเลือกไปที่ International Program นะคะ เพราะว่าเราอยากเรียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ พอเราเข้ามาก็จะเจอหน้าเพจของ International Program นะคะ เขาก็จะมีมาให้เราเลือกว่าเราจะเรียน course type แบบไหนนะคะ ซึ่งในที่นี้เราอยากจะเรียน Master เราก็คลิกที่ Master นะคะ แล้วก็ Course Language นะคะ ถ้าอยากเรียนภาษาอังกฤษก็คลิกที่ภาษาอังกฤษอย่างเดียว หรือถ้าใครถนัดภาษาเยอรมันด้วยก็คลิกที่เยอรมันภาษาอังกฤษด้วยก็ได้ แต่สำหรับเราเราจะเรียนภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะคะ Field of Study ค่ะ ก็จะมีหลากหลายให้เราเลือกนะคะ แต่เราอยากเรียนเป็น Business ซึ่งมันไม่มีให้เราเลือกในนี้ใช่ไหมคะ เราก็มาพิมพ์ที่ตัว Search ตรงนี้นะคะ แล้วก็กด Enter ได้เลยค่ะนะก็จะเข้ามาที่หน้า International Program นะคะ ก็จะมี Result ก็คือคณะทั้งหมด สามร้อยแปดสิบสอง คณะให้เราเลือกนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ ทุกคนก็สามารถเลื่อนดูคณะที่ตัวเองสนใจนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้ค่ะ เราจะยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นอันนี้เราจะเจอ Master Degree เรียนแบบออนไลน์ คร่าวๆก็คือจะเป็น Business and Economy นะคะ แต่มีค่าเทอม สองพันสองร้อยห้าสิบ ยูโร ซึ่งเรามองว่าแบบนี้น่าจะไม่เหมาะกับเรา เราก็จะผ่านไปก่อนนะคะ ทีนี้เรามาดูอันที่สองนะคะ เป็น Master Degree เหมือนกัน อันนี้หลักๆเลยก็คือไม่มีค่าเทอมเห็นไหมคะ ค่า tuition fees เป็น none ก็คือไม่ต้องจ่ายค่าเทอมนะคะ อันนี้เราสนใจ สมมุติว่าเราสนใจนะ เราก็คลิกเข้าไปค่ะ ทุกคนก็จะเข้ามาเห็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ของคณะนี้ แล้วก็ชื่อของมหาลัยด้วย รายละเอียดก็คือจะสอนเป็นภาษาอังกฤษนะ ก็จะมี สี่ เทอม เริ่ม เริ่มเทอม winter แล้วก็สมัครได้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ ก็คือจะมีรายละเอียดบอกทั้งหมดเลยค่ะ นี่นะคะ สามารถเลื่อนดูได้หมดเลยค่ะ แล้วก็เราก็เข้าไปดูที่ course detail ด้านบนได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็อ่านเพิ่มเติมอีกได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เราอยากให้ทุกคนเข้าไปดูที่ requirement แล้วก็ registration นะคะ อันนี้เขาก็จะบอกคุณสมบัติของนักเรียนที่เขาต้องการนะคะ แล้วก็บอกเราด้วยว่าเราต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง แล้วเราควรจะมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ ก็คือจะมีให้เราอ่านได้ทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งในหน้านี้นะคะ เขาก็จะบอกว่า qualify ที่ทางมหาลัยหรือที่ทางคณะนี้เขาต้องการมีอะไรบ้างนะคะ ก็คืออย่างเช่นว่าอันนี้เขาต้องการให้เรามี พื้นเพความรู้เดิมเกี่ยวกับทางด้าน business มาก่อน คุณจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับด้านสถิติ เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีพวก เอกสารที่ใช้ในการยื่นเข้าคณะนี้นะคะ ก็จะมีบอกไว้ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญจะมีบอกด้วยว่าเราต้องส่งใบสมัครของเราไปที่ไหนนี่นะคะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะคะ พวก ภาษาต้องการ ภาษาอังกฤษ บี สอง หรือว่าภาษาเยอรมันเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ในนี้ก็มีบอกเหมือนกัน ซึ่งทุกคนสามารถหาอ่านง่ายมากๆ แล้วก็ครบจบที่เดียวเลยค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงเมืองอันสบาร์กันแล้วนะคะกำลังเดินไปมหาลัยค่ะ จะบอกว่าตอนนี้หิวมาก มันเป็นแบบบ่ายโมงแล้วว่าแล้วเราก็แบบว่ากินข้าวเช้ามาคือมันหมดแล้ว แล้วข้าวเช้าเราก็กินมาไม่เยอะด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าที่มหาลัยวันนี้จะมีอะไรให้เรากินบ้าง โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในโรงอาหารแล้วนะคะ วันนี้มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วเราก็เน้นของหวานโดยเฉพาะด้วย เพราะว่าของหวานที่นี่คือแบบอร่อยมาก แล้วก็แบบราคาดีด้วยค่ะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเริ่มทานข้าวกันก่อนนะคะ วันนี้มี อย่างที่บอกเมื่อกี้เราไปตักสลัดมาคือแบบผักสลัดที่นี่คือน่ากินมากแล้วก็คุ้มสุดๆทุกคน เพราะว่าปกติเวลาเราไปซื้อพวกแบบผักสลัดหรือว่าเครื่องเคียงสลัดข้างนอกเนี่ยมันก็จะแบบมีปริมาณเยอะใช่ปะแล้วมันก็จะแบบแล้วมันก็จะแพงด้วย เพราะว่าเยอะและแพงแล้วถ้ากินไม่หมดก็เสียดายใช่ปะแต่ถ้ามากินที่มหาลัยคืออยากกินอะไรในสลัดบาร์คือตักมาได้ทั้งหมดเลย แล้วก็ชั่งกิโลเอา แล้วก็ราคาก็เป็นแบบราคานักเรียนอะไรอย่างงี้ทุกคนเราก็เลยแบบชอบกินสลัดที่มหาลัยมากๆ แล้วก็ วันนี้เราก็จะมีเมนูหลักเป็นแบบ เป็นเนื้อไก่ทอดอันนี้นะคะ แล้วก็ราดน้ำซอสนะคะ คือปกติพวกแบบเอ่อพวกแบบสลัด หรือว่า พวกขนมอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอ่อ พวกมันฝรั่งทอดอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นแบบว่าเมนูแบบปกติที่แบบมีอยู่แล้วในทุกวัน แต่ว่าพวกเมนูหลักที่เป็นแบบเอ่อไก่ ไก่ไก่ทอดในน้ำเกรวี่อันนี้เป็นอาหารจานหลักอันนี้ค่ะก็จะเปลี่ยนไปในแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันแบบสัปดาห์หนึ่งมีห้าวันที่มหาลัยเปิดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเมนูแบบไม่ซ้ำกันอย่างนี้ แล้วราคาก็จะถูกมากก็เป็นราคานักศึกษาทุกคน การกินข้าวที่โรงอาหารคือดีที่สุด
อันนี้ได้เป็นเนื้อไก่ราดซอสจานนี้สองจุดแปดออยอ่ะ
ร้อยหนึ่ง
อืม
อืม แล้วก็เรามี
คือถ้าไปกินข้างนอกอะไม่ได้ราคานี้เนาะ
เออใช่ ถ้ากินข้างนอกก็ไม่ได้แน่
ข้างนอกต้องมีสิบออยนี้สามออยเท่านั้นอ่ะมีมันฝรั่งทอด
ๆมีมันฝรั่งทอดอันนี้
อันนี้ก็อร่อยกรอบมาก
เออ อันนี้เป็นเป็น คือที่นี่เขาแบบทำมันฝรั่งทอดดีเนาะ คือเขาจะแบบว่ามีแบบหลากหลายรูปแบบที่มันแบบเป็นเขาเรียกว่าอย่างนี้มันเป็นเหมือนชิปเป็นเหมือน snack ใช่ปะแล้วว่าบางบางวันก็จะมีแบบเป็นเหมือนเฟรนช์ฟรายเนาะแล้วนี่อันนี้ หนึ่งจุดสี่ ก็ ห้าสิบบาทโดยประมาณ
อืม
แล้วก็มี fruit salad น่ากินมากทุกคน โอเคค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตกินข้าวกลางวันก่อนนะคะ เพื่อเดี๋ยวจะต้องไปเตรียมตัวไปเรียนตอนบ่ายสองลุย ง่วงอะ เสร็จแล้วเราก็มาคืนจานที่นี่นะคะ โอเคค่ะ เราก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปห้องเรียนกันค่ะ รอลิฟต์เพื่อขึ้นไป ชั้นสองนะคะ เพราะว่าเขานับชั้นชั้นหนึ่งเป็นชั้นกลางชั้นศูนย์
ในช่วงที่เราเข้าเรียนเราไม่ได้ถ่าย footage ตอนเรียนมาให้ดูขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเราเกรงใจอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆในห้องด้วย บวกกับว่าเขินๆที่จะต้องเอากล้องมาถ่ายนะคะ เราเลยจะขอเล่าเกี่ยวกับคณะที่เราเรียนเป็นแบบ artwork artwork แบบนี้แล้วกันนะคะ คณะที่เราเรียนชื่อว่า International Product and Service Management ค่ะ ตอนสมัครก็สมัครผ่านเว็บไซต์ ดี เอ เอ ดี มาเหมือนกันค่ะ Requirement และวิธีการสมัครก็ตามขั้นตอนที่เว็บไซต์ ดี เอ เอ ดี บอกมาได้เลยค่ะ วิชาที่เราเรียนก็จะเป็นเชิงการจัดการธุรกิจที่เน้นไปที่ตัวสินค้าและบริการค่ะ ทางคณะก็จะมีฝึกให้เราทำโปรเจกต์ร่วมกับบริษัทจริงๆ เพื่อที่เราจะได้พัฒนาสินค้าที่ตอบโจทย์กับผู้บริโภคได้มากขึ้น และที่เราชอบคณะนี้มากๆก็เพราะว่าเขาจะมีการเอาพวกศาสตร์วิชาเทคโนโลยีหรือ ไอ ที เนี่ยค่ะ มาช่วยให้เราคิดวิเคราะห์และพัฒนาสินค้าควบคู่กันไปด้วย เอาเป็นว่าถ้าใครชอบแนวนี้แนวเดียวกันก็ตามสมัครมาเรียนกันนะคะ
โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราก็เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะบอกว่าวิชานี้มันยากมากเลย เพราะว่าอาจารย์เขาสอนเป็นภาษาเยอรมันนะคะและที่สำคัญเราต้องสอบเป็นภาษาเยอรมันด้วยทุกคนก็คือเราอะไปต่อรองกับอาจารย์มานะแล้วก็อาจารย์ก็บอกว่าเออเขาให้เราเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ แต่เรายังต้องทำโจทย์ทำข้อสอบที่เป็นภาษาเยอรมันอยู่ทุกคนวิชานี้มันยากมากๆเลยอะมาลุ้นไปกับเรานะว่าเราจะสอบผ่านเทอมนี้หรือเปล่า โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดใน one day ของพวกเรานะคะ one day ที่เราไปมหาลัยนะคะ แล้วก็กลับบ้านนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทานข้าวเย็นนะคะ แล้วก็ จะอาบน้ำแต่งตัวเข้านอนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ดูกันมาจนจบคลิปจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้พวกเรานะคะ วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย